Bonjour สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักคำนำหน้าคำนามนะคะหรือที่เราเรียกกันว่า les articles นะคะซึ่งคำนำหน้าคำนามนะคะเป็นตัวชี้บ่งเนาะเพื่อบอกให้เรารู้ว่าคำนามนะคะที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นเพศชายเพศหญิงนะคะเป็นเอกพจน์พหูพจน์หรือรวมถึงบริบทที่เราต้องการจะสื่อด้วยนะคะสำหรับ l'article ในภาษาฝรั่งเศสนะคะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ 1 ก็คือ l'article indéfini 2 l'article défini และสุดท้ายนะคะ 3 ก็คือ l'article partitif สำหรับคลิปนี้นะคะจะพูดถึงแค่ 2 ตัวแรกเท่านั้นนะคะ ส่วนอันที่ 3 ขวัญทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากดูก็แท็กด้านบนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ตัวแรกของเรานะ l'article indéfini นำหน้าคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ คือไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นอันไหนสิ่งไหนคนไหนตัวไหนก็ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าคำนามมันก็เป็นได้ทั้งคนสัตว์สิ่งของเนาะโอเค มีด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวนะคะ แล้วเราจะเลือกใช้ยังไง แน่นอนค่ะ เลือกใช้ตามเพศแล้วก็ตามพจน์นะคะ อันดับแรกเลย un un อ่านออกเสียง un ที่แปลว่าเลขหนึ่งนะคะ อันเดียวกันเลยนะคะ ใช้นำหน้าคำนามเพศชายนะคะที่เป็นเอกพจน์นะคะ เพศชายคือ masculin เอกพจน์ก็คือ singulier นะคะ singulier นะคะ ใช้ un แต่ถ้าเกิดว่าคำนามนั้นเป็นเพศหญิงนะคะ หรือว่า féminin แล้วก็เป็นเอกพจน์ด้วยนะคะ เราใช้ une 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 นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นพหูพจน์นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า pluriel นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงไม่รู้ละถ้าเธอมีมากกว่า 1 ชิ้น 1 สิ่ง 1 อย่างขึ้นไปนะคะ เราจะใช้ des เสมอนะคะอ่ะเราไปดูตัวอย่างกัน ขอยกตัวอย่าง un livre livre เป็นคำนามเพศชาย เพราะฉะนั้นใช้ un แปลว่าหนังสือนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าหนังสือหลาย ๆ เล่มที่เราไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงว่าหนังสือที่ไหนไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เราก็จะใช้คำว่า des livres des livres นะคะ ใส่ตัว s เข้าไปเนาะ เรื่องการทำคำนามเอกพจน์เป็นพหูพจน์ขวัญก็ทำคลิปไว้แล้วนะ <laughs> เราไปดูลิงก์ด้านล่างแล้วกันนะ เดี๋ยวใส่ให้นะคะ une table une table แปลว่าโต๊ะหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ชี้เฉพาะว่าโต๊ะตัวไหนนะคะ โต๊ะตรงนี้ โต๊ะตรงนู้นไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็เลยใช้คำว่า une table ต่อมาถ้าเราจะทำเป็นพหูพจน์นะคะ เราก็ใช้คำว่า des tables des tables อย่าลืมตัว s ที่อยู่ท้ายคำด้วยนะคะ เพื่อบ่งบอกว่ามันเป็นพหูพจน์นะคะ แปลว่าโต๊ะหลาย ๆ ตัว ง่ายๆ แค่นี้เองนะคะสำหรับตัวนี้นะ โอเค เราไปดูถัดไปกัน l'article défini นะคะพื้นคำนำหน้าคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว ตัวที่1นะคะ le L E le นะคะนำหน้าคำนามเพศชายที่เป็นเอกพจน์นะคะ ต่อมานะคะ la L A la นะคะนำหน้าคำนามเพศหญิงที่เป็นเอกพจน์นะคะ แต่ทีนี้ ถ้าคำนามนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเป็นเพศหญิงก็ตามนะคะ ถ้าเขาขึ้นต้นด้วยสระนะคะ หรือตัว h muet นะคะ คือตัว h ที่ไม่อ่านออกเสียงตัวเองนะคะ เราจะใช้ตัว l แล้วก็ apostrophe นะคะ โอเค ตัวถัดไปนะคะก็คือ les นำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์ จะเป็นเพศชายเพศหญิงจะขึ้นต้นสระไม่หรือเปล่าอะไรฉันไม่รู้ล่ะ แต่ถ้าเป็นพหูพจน์มากกว่าหนึ่งขึ้นไปใช้ les เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าเนาะ ตามที่ขวัญเกริ่นไว้ตอนเริ่มต้นนะว่า l'article défini นะคะ จะนำหน้าคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงเนาะ เพิ่มเติมนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็น l'article indéfini เนี่ย มันจะหมายถึง an ในภาษาอังกฤษนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า défini นะคะ เหมือนคล้ายๆกับคำว่า the ในภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าใครพอรู้วิธีการใช้ the ในภาษาอังกฤษก็เอามาประยุกต์ใช้กับภาษาฝรั่งเศสได้เช่นเดียวกันนะคะ สมมติเราบอกว่า les amis ในลืมเชื่อมเสียงนะ les amis de Nicolas les amis de Nicolas นะคะ ก็คือเพื่อน ของนิโคลานะคะ คือเราไม่ได้บอกว่าเพื่อนเพื่อนที่ไหนก็ไม่รู้ว่า แต่อันเนี้ยเราชี้เฉพาะเลยนะ เรามีคำขยายความด้วยนะคะว่า les amis de Nicolas เพื่อนของนิโคลานะคะ A ใช้ตรงนี้เพราะว่าอะไรคะ ami เป็นพหูพจน์เนาะ มี s ข้างหลังนะคะ เลยใช้ les หรือถ้าเราจะไม่ได้มีคำขยายอย่างเงี้ย แต่เราพูดคำว่า la table la table เราจะพูดในบริบทนี้ได้นะคะ table เป็นคำนามเพศหญิงก็เลยใช้ la เนาะ เราจะพูดคำว่า la table ได้นะคะ ในกรณีที่ เรานะคะ แล้วก็คนที่เรากำลังพูดด้วยเนี่ย ต่างรู้แล้วว่าไอ้ โต๊ะที่เราพูดถึงเนี่ยคือโต๊ะตัวไหนนะ หรือเป็นการพูดครั้งที่สองนะคะ คือเรารู้อยู่แล้วแหละไอ้สิ่งที่พูดมาก่อนหน้านี้มันคืออะไรนะคะ เราก็เลยใช้ la table หรือเราใช้นำหน้าคำนามเนี่ยที่ เป็นที่รู้จักนะมีสิ่งเดียวบนโลกใบนี้นะคะพูดปุ๊บทุกคนรู้จักปั๊บ เราก็ใช้ l'article défini ยกตัวอย่างเช่น le président de la République, le président de la République นะคะ ก็คือประธานาธิบดี คือพูดสมมติเราอยู่ฝรั่งเศสเนี่ย เราพูดประโยคเนี่ย เรารู้เลยนะคะว่าก็หมายถึงท่านมาครงนั่นเองนะคะ le soleil le soleil หมายถึงพระอาทิตย์ คือพูดอย่างนี้หมายถึงว่าพระอาทิตย์ที่ส่องแสงให้กับโลกเราก็มีอยู่ดวงเดียวนะคะ เราก็รู้อยู่แล้วนะว่าเป็นพระอาทิตย์ดวงนี้ la lune la lune แปลว่าพระจันทร์นะคะ หมายถึงพระจันทร์ที่เป็นบริวารของโลกเราอะนะคะ โอเค Le musée du Louvre Le musée du Louvre ก็คือ บ่งบอกนะว่าพิพิธภัณฑ์อันนี้คือพูดถึงพิพิธภัณฑ์ลูฟปุ๊บทุกคนรู้จักนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ l'article défini นะคะ โอเค หรือใช้นำหน้าพวกทวีปประเทศ ภูมิภาคเขตแคว้นต่างๆนะคะ ที่มันแบบชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ อย่างเช่น la France la France นำหน้าชื่อประเทศนะคะ l'Asie l'Asie นะคะ แปลว่าทวีปเอเชียนะคะ สังเกตไหมคะว่าเราใช้ L apostrophe เพราะว่า R เป็นสระนะคะ ก็เลยต้องมีการลดรูปเนาะ La Normandie แปลว่าแคว้นนอร์มองดีนะคะที่อยู่ทางเหนือของฝรั่งเศสนะคะ หรือนำหน้าพวกฤดูกาลเทศกาลต่างๆนะคะ ที่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะอย่างเช่น le printemps le printemps ฤดูใบไม้ผลินะคะ หรือจะฤดูหนาวฤดูร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ La Toussaint La Toussaint เทศกาลที่เขาเอาไว้รำลึกถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะและนอกจากนี้นะคะ l'article défini นะคะ เรายังใช้ในการพูดถึงภาพรวมนะคะของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่า j'aime le jazz j'aime le jazz แปลว่าฉันชอบดนตรีแจ๊สนะคะ เราพูดถึงแจ๊สภาพรวมๆนะคะ เราไม่ได้บอกว่าแจ๊สแบบไหน แจ๊สฝรั่ง แจ๊สไทย เราไม่ได้บอกนะคะ เราบอกว่าแค่บอกว่า j'aime le jazz ฉันชอบ ดนตรีแจ๊สนะคะ เป็นการพูดถึงภาพรวมๆนะคะ หรือเราบอกว่า je prends le métro chaque jour je prends le métro chaque jour คือในแต่ละวันเนี่ยนะคะ ในทุกๆวันเนี่ยฉันขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ แต่เราไม่ได้ไปบอกว่าไฟฟ้าใต้ดิน สาย A สาย B อะไรเงี้ยเราไม่ได้พูดถึงนะคะ แต่พูดถึงภาพรวมๆว่าเนี่ยในชีวิตปกติทั่วๆไปเนี่ยฉันอะ ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินประมาณนี้นะคะในการใช้เนาะ ก็น่าจะโอเคใช่ไหมคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเรียนเนาะก็จำง่ายๆเลยว่า l'article indéfini นะคะ ใช้กับนำหน้าคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง คล้ายๆ a หรือ an ในภาษาอังกฤษส่วน l'article défini นะคะ ใช้นำหน้าคำนามที่เฉพาะเจาะจง รู้ว่าเราพูดถึงใคร พูดถึงสิ่งไหน มีอันเดียวมีสิ่งเดียว หรือพูดถึงภาพรวมของเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ คล้ายๆในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า the นั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ จากช่องของขวัญเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดี